ปาลีอยากไปหายาย
อ๋อ ดีเลย อ่าปัน
อย่าไปให้ยาย
ชวนเด็กชวนอ้าย ค่ะก็ให้หาผู้หญิงอ่ะ จ้างผู้หญิงมาก็ได้แต่นี้ถ้า ถ้าเกิดไอ้ไอ้นั่นเขายังไม่เปิดให้ใช่ไหมต้องปีใหม่แล้วใช่ไหมถึงเปิดให้ไอ้ที่ว่ามาอยู่ได้หลายวันถ้าไม่มีพาสปอร์ตอ่ะ
ครับ
อันนี้
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะยินดีต้อนรับทุกท่านบ่ว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศเนาะบ่าวลีก็ขอต้อนรับ เข้าสู่ช่องของเฮาอีกคือเก่าคือเดิมกะตอนนี้เนาะเฮายังอยู่นำน้องปาลีเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่สบายดีปาลี
สวัสดี
เออยังกินขนมอยู่เฮาซื้อมาให้นี่กินหลายๆเลยนะปาลีเนอะ
อืม
กินหลายๆแซ่บบ่
อืม
กินแม่ลำไยอ่ะ นะ มักส้มก็มี กินเลย ในปาลีเดี๋ยวนี้อ้ายเติมบัตรโทรศัพท์ให้น้องแล้วเนอะ
เดี๋ยว
อ่า น้องลองเข้า YouTube เบิ่งดูเป็นบ่ เข้า YouTube อืม
บ่ได้
ได้ได้ปาลีมันมันเข้าตัวนี้ อ้าว มีสัญญาณบ่ดีอะปาลีเบิ่งอ้ายแปลงก่อน เอาแต่กี้อ้ายแปลงสัญญาณขึ้นที่ได้ก็ สัญญาณอินเทอร์เน็ตคือหายอ้ายเติมบัตรแล้วนะ บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง หากะเติมบัตรตะกี้ เป็นหยังคือบ่ได้ หรือว่าสัญญาณบ่ดีอะอยู่นี่ปาลี
โดย
สัญญาณบ่ดี
โทรศัพท์วันนี้สัญญาณก็บ่ดี
น่า
โดย
เบิ่งเบิ่งของอ้ายเบิ่งว่าสัญญาณดีบ่ นี่ของอ้ายก็ยังได้เลย โอ้บ่ดีแท้โอ้ ของอ้ายก็บ่มี โอ้ สัญญาณบ่ดีเนาะ สองสามมื้อนี่ติ
อืม
หากะเป็นนี่
แล้วช่วงทำนี้ละ
อ๋อโดยโดย เดี๋ยวอ้ายใส่หลักห้าตัวนี้เบิ่งน่าจะได้ สมพอแล้วแต่ว่าเงินนี่อ้ายเติมให้เนอะ
เดี๋ยว
เงินอินเทอร์เน็ตน่ะ เอาของน้องเสียมต่อของอ้ายเนาะ
เนี่ย
เดี๋ยวเสียมต่ออินเทอร์เน็ตให้น้องก่อน นี่ได้ละ ฮะบัดนี้นะ น้องค้างสร้างข่าวที่ YouTube สัญญาณจากซ่าเนาะ
เนี่ย
นี่เดี๋ยว บัดนี้น้องก็เต็กเข้าตัวนี้นะ เต็กบนเต็กบนนี่ อ่า สัญญาณซ่าแฮง บ่แม่นเบิ่ง ในบอลนี่ในบอลวงบอลนี่นะ นี่แล้ววันนี้น้องเต็กตัวนี้ก็น้องน้องเต็กตัวนี้น้องก็ว่าว่าเฮียนหนังสือสินะเต็กเลย
เนี่ย <laughs> เรียนหนังสือ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าว่าเลย
เรียนหนังสือ
ลองเต็กเต็กตึมเต็กตึมเราว่าไหม
เรียนหนังสือ
บ่เดียวบ่เดียว สัญญาณสาม โอ้โหสัญญาณซาแต่ซาว่ามันนี่
เรียนหนังสือ
แน่ บ่เดี๋ยวถามมันโหลดก่อน มันสัญญาณซ่า แน่ แน่ก็เดี๋ยวเดี๋ยว บ่แม่นแน่ตัวนี้ตัวนี้บ่แม่น ปาลีต้องมาเข้าตัวนี้นี่ ตัวนี้ตัวนี้นะ อืม นี่อันนี้สระในภาษาลาวทั้งหมดมีสิบแปดตัวปาลีฟังเนอะฟังทุกมือเนอะ
เบ
เบิ่งพร้อม
สระอะ
แน่
สระอะ ปะตู ปะตู สระอา สระอา ปา ปา สระอิ สระอิ บิดา บิดา สระอี สระอี มากปี
แน่
มาก
ก่อนนอน
สระอึ
ปาลีอยู่ละลาปาลีก็เฮียนเอาเนอะ
สระอึ
เด
อ่ะวันนี้ลองออกแล้วเข้าไม้เบิ่ง
มาก มากอึ
ออกแล้วเข้าไม้เบิ่งเป็นบ่
สระอือ
เป็นบ่
อืม
เข้าบอลเข้าบอลนั้นอืมแล้วก็เต็กบอลไม้นี่เบา
เรียนหนังสือ
เขียนหนังสือ
นี่ตัวใดเราฟังตะกี้
เลขสี่
บ่แม่นนี่อ่า
สระอือ สระอือ มือ มือ สระอุ สระ
จื้อไปเนอะ
เด
จื้อบ่เฮ็ดได้บ่
วิทะยุ
ถ้าเฮ็ดบ่ได้ก็บอกน้องสาวเฮ็ดให้เนอะ
วิทะ ยุ
อืม
หลายๆเทื่อก็เป็นเนอะ
สระอู
อืม
อืมโทรหายายมันดูบัดนี้
สระ กะอู กะอู
เป็นแท้เนาะเบิ่งปาลีโทรหายาย
อะไร
ว่าไง
เข้ามาหอดแล้ว
ผู้ใดมาฮอด
อะไรนะ
ไอ้บอดี้มาหอดแล้ว
เออเออดีดีแล้วล่ะ
<laughs>
เข้านี้บังอะไร
ฮะ
เอาเข้าเฮ้ยควายบังอะไร
เป็นยังไงบ้าง ฮะเมื่อวานไม่สบายแล้วหายแล้วเลย
ปาลีจับแบบนี้ลมก็ได้จับแบบนี้ลมก็ได้อืม
คอเจ็บอะ
ไม่เจ็บแล้ว
เออเออเออแล้ว
อะไรอะไร
ฮัลโหล
อะไร
ฮัลโหล
อะไรยินบ่
เออฮะอะไรนะ
ยินบ่
เนี่ย ยายฟังเขาไม่รู้นะ
อ่าน้อง
เขาพูดว่ายังไงนะ
น้องถามว่าได้ยินบ่ได้ยินไหมนะ
อ๋อได้ยินแล้วได้ยิน
อ่าย่าครับ
พอดี
เสื้อเสื้อน่ะปาลีไม่ได้เอามานะครับ
ค่ะ อ๋ออ๋อค่ะ
ครับ
ดีแล้วเดี๋ยวได้ไปเดี๋ยววันเย็นนี้ได้ไปเอา
เนี่ยอ่า ครับเนี่ยอ่าเงินโทรศัพท์ก็หมดผมมาแล้วก็ผมเติมให้แล้วครับ
อ๋อดีแล้ว
ครับ
เติมเติมให้นานหน่อย
อ่ะผมเติมเติมแสนหนึ่งครับแสนกีบแสนกีบก็ประมาณร้อยกว่าบาทก็ได้อยู่เดือนหนึ่งครับ
ค่ะ อ๋อ อ่าดีแล้ว แล้วสอนน้อง สอนน้องว่าให้เปิดยังไง แล้วก็ไอ้นี่ด้วย อะไรนะเปิด
น้องเหรอ
เปิดดูเรียนหนังสืออะสอนให้เขา
ครับสอนแล้วครับสอนกันเมื่อกี้นี่
เปิดให้เป็น
ที่ห้ามหนึ่งมันจะไม่เนาะ
อ๋อดีเลย
ครับ
แล้ว แล้วก็ อะไร เขาถ่ายวิดีโอเป็นไหมถามว่า
ปาลีท้ายวิดีโอเป็นบ่ บ่เป็นไม่เป็นครับ
อ๋ออ๋อไม่เป็นเหรอ
ครับ
อ๋อแล้ว แสดงว่าวันนั้นที่ถ่ายส่งรูปหมามาแสดงว่าคนอื่น
แค่แค่แท้เอง
จะถ่าย <laughs> น้องว่าน้องถ่ายครับ
อ๋อที่รูปหมาเหรอ
นั่นแหละ แม่นบ่ปาลี
ที่รูป
อืม
แม่น
อ่าให้จะให้
อ๋อหญิงเขาก็ถ่ายเป็นเลยนะ
จังเลย
ดีแล้วแต่สอนให้เขาถ่ายแล้วให้เขาปิดยังไงอะไรไง บาวลีสอนให้เขาให้มากที่สุดเลย
โอ้
เพราะว่า
ครับอ๋อ
มันมันไกลกันมากเนี่ยกว่าจะได้เจอกัน ปาลี
แม่
ปาลี อ้ายอ้ายบาวลีมาหาดีใจไหม
ดีใจมาก
ดีใจมากเลยแล้ว
<laughs>
บ่าวอาปารีจะอยากจะรู้อะไร ในโทรศัพท์อะปารีก็ถามอ้ายนะ
เดี๋ยว
ให้อ้ายสอน เออ ขอบคุณบ่าวลีหรือยังสวัสดีขอบคุณมากๆก่อน
คน
เออขอบคุณยังขอบคุณบ่าวลียัง
คนมาแล้ว
เออ แล้วอยากได้อะไรก็บอก อยากได้อะไรก็บอกบ่าวลี
เดี๋ยว
เพราะปารีพูดมาบางทียายฟังไม่รู้เลย
เดี๋ยว
เออ แล้ว เดี๋ยวขอคุย ยายยายส่งภาพนกไปให้ดูยังนกสวยๆอ่ะ
ดูแล้ว
เออสวยไหม
ลุงก็ สวยมาก ลุงก็ไอ้
สวยมากอะก็ เอาไปส่งภาพให้ยายดูมั่งภาพสวยๆอะให้บาบีสอน ว่าเปิดที่ไหนแล้วส่งยังไง เออ
เดี๋ยว
แล้ววันนี้ เอออีพ่ออีแม่อยู่ไหมน้องๆอยู่ไหม
อีพ่อไป อีแม่ไปให้กับน้องไปให้หมดนางผู้เดียวอยู่นำเฮา เอาไว้นอกก่อนนี่กินแล้ว
อ๋อ เอาตอนนี้อยู่ผู้เดียวเหรอบ้านน่ะ
อยู่อยู่กับน้องน้องคนเดียว
เออน้องกี่คน
เดี๋ยว
น้องอยู่กี่คน
เดี๋ยว
คนเดียว
คนเดียว
อ๋อคนเดียวใช่ไหมฮะเออ แล้ว
เดี๋ยวตัวน้อง
ป้าป้าดี
นะ
ป้า ดีคุยกับอ้ายนะอ้ายบ่าวดีว่าอยากได้อะไรแล้วอยากจะรู้อะไรในโทรศัพท์อะนะเพราะว่าทางมันไกลกว่าจะได้เจอกันน่ะมันมัน ลำบากอืมลำบากอ้ายบ่าวดีไงเพราะเดินทางมาไกล แล้ววันเนี้ยอยากได้อะไรก็บอกบ่าวดี
เดี๋ยว
อ่า
ไอ้ซื้อของบักบักอะไร
อ่า
อ่ะ
แต่
ให้ให้แต่
ขอบคุณยังขอบคุณขอบคุณบ่าวลียัง
คนเนื้อ
โดย
ต้องขอบคุณนะอืม
อืม
แล้ว ปาดีมีอะไรคุยกับยายอีกไหม
บ่เมีย
ปาดีมีอะไรจะคุยกับยายอีกไหม เลยงั้นยายขอพูดกับอ้ายหน่อย
กลับบ้านนะ
ปาลีอยากไปหายาย
อ่าปา
อยากไปหายาย
ชวนอ้าย
อยากไปหายาย
อ้าย
เอ้ยพ่ออีพ่อมามาแล้ว อีพ่อมามาไปมาแล้ว
ก็ให้คนอื่นพาไป
<laughs>
อีพ่อมามาแล้วไปมาแล้ว
ได้ได้ เขาเขาว่าไงนะ
เขาบอกว่าพ่อเขาไม่ได้ไปแล้วครับ
อ่าก็ให้หาผู้หญิงอ่ะ จ้างผู้หญิงมาก็ได้แต่นี้ถ้า ถ้าเกิดไอ้ไอ้นั่นเขายังไม่เปิดให้ใช่ไหมต้องปีใหม่แล้วใช่ไหมถึงเปิดให้ไอ้ที่ว่ามาอยู่ได้หลายวันถ้าไม่มีพาสปอร์ตอ่ะ
ครับ
อันนี้ ตอนนี้ถ้าเราจะทำเดี๋ยวนี้มันก็เดือนอะไรนะเดือนเจ็ด อีก อีกสี่อีกห้าเดือน อีกห้าเดือนเราถึงจะได้แต่นี้ถ้าจะมาก่อนน่ะ เราก็นั่งเครื่องบินมา มันก็ยังทันนะ อยู่ได้สามวันใช่ไหม
ครับ
เออเพราะเครื่องบินมันแค่ชั่วโมงเดียว เออเราก็จ้างผู้หญิงอ่ะ เออ บ่าวลีก็หาจ้างผู้หญิงแต่ให้มันตัวใหญ่เลย <laughs> จะได้เอาน้องอยู่จะได้ประคองน้องได้
<laughs>
<laughs> เออจ้างเข้ามาแล้วเดี๋ยวค่าจ้างยายๆรับ ก็ถ้าญาติเขาไม่มีสมมุติว่าถ้าญาติของ
ก็น่ะ
ถ้าญาติของปา
ไม่ ใจ
ลีไม่มีก็จ้างเอาคนที่บ่าวลีจ้างก็ได้ที่คนรู้จักอะไรเงี้ยให้บ่าวลีเป็นคนหาเป็นคนจัดการก็ได้
ครับ
จ้างเขามา
ครับ
เอออย่างเขาวันทำงานวันเท่าไหร่อย่างเงี้ย เออ เราก็ตีค่าตัวให้เขา แล้วส่วนมาเที่ยวเนี่ยมามาเที่ยวเนี่ยค่าเครื่องบินค่าเครื่องบินเยอะไหมต่อคน
ไม่ทราบเหมือนกันครับย่า
นะเออเราเราเราเอาเขามาเราก็ต้องออกให้เขาใช่ไหม
ครับ
เอออย่างเนี้ยไอ้จ้างนะจ้างเขามา หรือถ้าคนที่จะเต็มใจมาเที่ยวอันนี้อันนี้เราพูดเฉยๆนะ
ครับ
ถ้าเกิดมีคนอยากจะมาเที่ยวเงี้ยสมมุตินะเราเอ่อมาเที่ยวไหมอะไรเงี้ยทางย่าเนี่ยออกค่าเครื่องบินให้แล้วก็ค่าอาหารการกินพาเที่ยวเนี่ยคือคือย่าก็จะเป็นคนพาให้เขาตัวเขาเนี่ยไม่ต้องออกตังค์
ครับ
หมายถึงถ้าจะมาเที่ยวโดยไม่เอาค่าจ้างก็ได้นะ <laughs> ไม่เอาค่าจ้างไอ้ที่วันเท่าไหร่อ่ะเพราะว่ามาก็ได้แค่สามวันแต่ได้มาเที่ยวเออแล้วได้มากินอาหารในเมืองไทยอร่อยอร่อยหาที่อร่อยอร่อยกินเพราะวันนั้นโถได้กินแค่สองสามที่เองยังยังยังไม่ทั่วเลยย่าย่าดูไปตั้งหลายที่
ครับ เป็นจั่งใดลมนำยาย
อืมอืม
หายคิดฮอดบ่
อืมใช่ใช่ใช่
ยังคิดฮอดอยู่บ่
อืม
อยากไปเนาะ <laughs> ดีใจเนาะ
อืมเลย
อืมเอาเก็บเมียนไว้เครื่องน่ะ เอาเอาไปไว้ในเฮือนเนาะ
เออ
มาอาไปไว้ให้อึ๊บไว้อยู่บ่อนใด
ไอ้เขาไอ้
ไว้อยู่บ่อนใด
ไปอยู่
เตียงนอนเนาะเนาะ
เดี๋ยว
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือตะกี้เฮาให้ทางอ่าน้องปาลีกับผู้ใหญ่ใจบุญเนาะก็คือทางอ่ายายมันร่วมกันเนาะก็ปาลีโจมาคิดฮอดเด้เนาะคิดฮอดอ่ายาคิดฮอดยายเนาะเพราะว่าเคยไปเล่นไปเที่ยวหานะมาอยู่เฮือนจะนี่ก็คิดฮอดเนาะเวลาอยู่คนเดียวนะก็โอเคสำหรับคลิปนี้เนาะเฮาก็ให้อ่าน้องปาลีหั่นเล่นโทรศัพท์เฮาสอนเล่นเนาะวิธีการเบิ่งอ่าใน YouTube ว่าเพิ่นสอนหนังสือแนวใดแนวใดหั้นนะสอนให้น้องเป็นให้น้องรู้วิธีเข้าไปหามันหั้นนะเนาะก็หลังจากนั้นก็ให้ทางปาลีกับยายายให้เพิ่นร่วมกันเนาะก็จะได้พ่อแม่พี่น้องแบบตื้นตันใจนะตื้นตันใจนะพ่อแม่พี่น้องได้เห็นอ่าสองคนร่วมกันเนาะด้วยความรักความแพงนั่นแหละก็สำหรับคลิปนี้บ่าวลีก็ต้องขอขอบคุณขอบใจเนาะทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะขอให้ทุกคนจงอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยเงินทองเนาะนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบนมือก็ขอให้ได้เงินล้านเนาะสาธุโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่เนาะสบายดี